กราบสวัสดีชาว FIFA Mobile และกราบสวัสดีชาว EVC ทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมนาย EVC GAMERX TV นะครับผม
Fuck yeah.
ก็อ่ะฮะ
Fuck yeah.
ฟักเยียพ่องเดสัตว์ไม่ได้ไม่ไม่หยาบนะ ก็แค่ไม่พอ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอบคุณจริงนะครับสำหรับ ห้าสิบ sub นะครับที่ช่วยกันกด ก็ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
Yeah.
เออเจียเออ ไม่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 
Oh my god, he is American English boy.
เออมึงมึงช่วยพูดภาษาคนมึงมึงไปคุยกับเมสซี่ไป
มิงกามาตามิงเมสมาตาเตครับ
ก็นี้นะครับห้าสิบเจ็ดคนนะครับ ตอนนี้ก็คนผู้ติดตามห้าสิบเจ็ดคนก็คือก็ซึ่งถึงที่ผมตั้งไว้แล้วก็คือห้าสิบคนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมของผม
อ่าฮะ
อ่าฮะ ใช่อ่าฮะ ก็กิจกรรมห้าสิบ sub นะครับ แจกบัตรทรูมันนี่ห้าสิบบาทหนึ่งรางวัลครับผม
ห้าสิบใบนะครับ
ฮะ
ห้าสิบใบ
ห้าห้าห้าสิบบาทหนึ่งใบไอ้สัตว์ถ้ากูบอกห้าสิบใบ
อ๋อ หนึ่งบาท
หนึ่งพ่อมึงอ่ะบัตรทรูบ้านพ่อมึงขายห้าสิบบาทอ่ะสัตว์เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนเดี๋ยวเสียงมันอู้ เดี๋ยวคนดูจะไม่พอใจ
ร้อน
ก็ครับผม ก็กติกาง่ายๆครับผม เฮ้ย ไม่ได้เล่นตลกนะลืมเมื่อกี้ช่างเลย ก็กติกาง่ายๆนะครับผม ก็แค่ให้ทุกคนคอมเมนต์ คอมเมนต์ว่าอะไรครับเพื่อน
อีวิวอีไอ EVC ครับ
อ่าครับผม แฮชแท็ก EVC ครับผม ใต้ด้านล่างคลิปเลยครับ ที่ช่องคอมเมนต์ครับ ก็นะครับผม ผมจะสุ่ม
คอมเมนต์คลิปนี้อย่างเดียวนะ
ใช่คลิปนี้อย่างเดียวนะครับผม คลิปที่กำลังจะลงนี้อย่างเดียวนะครับ คลิปอื่นไม่ได้นะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับ
มึงหมดสิทธิ์นะไอสัตว์ อ่า
บริษัทแบบ
เฮ้ย กูพูดอย่างนี้นี่จะมีคนคอมเมนต์หรือเปล่าวะ
เป็นเอกลักษณ์
เหรอ ก็หยาบบ้างก็เพื่ออรรถรสนะครับ จะคิดอะไรมากครับ ก็ถ้าคนโลกสวยก็ปิดไปนะครับเออก็คำเตือนนะครับ โปรดใช้อินเทอร์เน็ตในการรับชมนะครับผม
ไม่ก็โหลดเป็นออฟไลน์แล้วก็ดูก็ได้
ก็ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าถามว่าทำไมใช้อินเทอร์เน็ตในการรับชม
อ๋อ
มันจะดูไม่ได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือประเด็น ก็ครับผม แฮชแท็กนะครับ EVC ครับผม ก็เดี๋ยวผมน่าจะสุ่มเอ่อก่อนปีใหม่ ซึ่งอันนี้วันผมขอไม่ระบุแล้วกันนะก็
วันที่หนึ่งเมษาปีหน้า
หนึ่งเมษาปีหน้า กูไม่เอาสิบสามเมษาเปิดจะแม่วันสงกรานต์เลยหลายสัตว์
สาดน้ำไปเลย
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ หาสาวไปมึงอะ อ่า ก็นะครับ ก็น่าจะก่อนปีใหม่แต่ยังไม่ขอบอกนะครับผม ก็นะครับผม จะมีอะไรพูดส่งท้ายไหม
ขอบคุณขอบใจขอบใจที่เกมในการซับพอร์ตเจ็ดคนด้วยครับ
ครับ นั่นแหละครับ ถ้าได้ยินนะครับ ก็คงจะได้ยินแหละครับ ก็ครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่มาบอกกติกาสำหรับกิจกรรม ห้าสิบ sub บัตรทรูมันนี่ห้าสิบบาทหนึ่งรางวัลครับผม
ครับผม
ก็วันนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม แล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์นะครับ หรือสามารถชวนเพื่อนมาคอมเมนต์ก็ได้นะครับผม เพื่อแบบเพื่อ
ใครคน
แบบความสนุกครับ ยิ่งคนมันเยอะยิ่งดีครับ โอเคครับผม
ขอปิดคลิป
ครับ ขอ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอ่อคลิป คลิปกู คลิปมึง ไอสัตว์ เอาเคลียร์ครับผมเฟี้ยวเปล่า